เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรครับเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยได้เฉยเฮ้ย ท่านผู้ชม ผมสุ่มไปสิบครั้งนะครับได้เฉยเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่สิบครั้งผมสุ่มไปสิบรอบนะครับอันนี้คือแบบว่าผมสุ่มแบบหนึ่งรอบไปเล่นๆเอ้าได้เฉย เอ้ย ผมสุ่มในตู้ผมสุ่มในตู้กานยูนะครับได้เฉยเฮ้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 ยมันเป็นได้ยังไงครับ มันเป็นได้ยังไงเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยก็อะไรอะไรวะเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอะไรเนี่ย ได้เฉย โอ้ยดีว่ะรุ่นเลขครับผมผมรุ่นเลข มีการันตีอะครับโอ้โหแม่งเฮ้ยเหี้ยพี่ครับ พี่ โอ้แป๊บนึงนะท่านผู้ชม แป๊บนึงจะผมขออนุญาตไปบอกรุ่นพี่ก่อนนะครับนะคนนี้เป็นรุ่นพี่ที่แบกผมนะครับแล้วก็เป็นผู้เลือกผู้พี่ของคุณอะเนาะ
次はどこに行くんだ？リーユへの名所を巡りたい。
เอ้าเอ้ยอย่าบักดิฮัลโหล โอ้ come on ก็ไอโอเมสกรา
いい案がいくつかあるぞ。
พี่ครับพี่ครับเอ้ยแบบมันดีเกินผมสุ่มเล่นๆไม่ได้เฉยเลยผมเพิ่งเล่นภารกิจเสร็จนะครับเป็น quest นะเอ้ยมันเป็นหา ผมเล่น quest เสร็จนะครับแล้วก็มาสุ่มเล่นๆเอ้าที่ไม่ได้เฉยเลย พี่ครับ ผมสุ่มเล่น
花と酒を手に景色を堪能しようとしたが、
ๆการ ได้ตัว
あの頃とはもう違う。
ดาว ดาวเฉย
悠々とまた。
เป็นเป็นตูเป็น ห่วง ยัง เฮ้ยแบบมันงงอ่ะ แบบเอ้ยมันเกินไปอ่ะ อ่ะแล้วผมบอกรุ่นพี่ก่อนนะครับเป็นรุ่นพี่ที่แบกนะ
花と酒を手に景色を堪能しようとしたが、
ก็เป็นรุ่นพี่ที่แบกผม คือคือคนนี้เขาแบกผมตั้งแต่ผมยังเป็นกระจอกเลยอ่ะแบบตอนไกลๆอยู่นะครับเขาแบกผมจนก็ก็ยังไก่อยู่นะผมก็ยังไก่อยู่นั่นแหละนะก็ไปดูสิ
あの頃とはもう違う。悠々とまた。
ก็สุ่มนั่นเลยได้เฉยเลยอ่ะเฮ้ย มันหมายความว่ายังไงวะ
どう？こ、私たちの祭りに期待していた人たちが心から楽しんでくれていることを願ってる。
แบบมันสวยเกิน
本当？私に気を使ってそうい、とにかく、祭りの企画、私も空き時間がもっとあっ
คือสุ่มเล่นๆมันได้เฉยเลยแล้วประเด็นคือผมอยู่ใกล้นางนี่ไงผมเลยได้หรือเปล่ามันเกี่ยวหรือเปล่าวะแต่ผมไม่อยากแต่ผมอยากได้ลิลุกมากกว่าไอ้ตัวผมแดงอ่ะ คือไม่ใช่หรอกเว้ยคือท่านผู้ชมครับ คือรหัสเก่าผมอะผมมีตัวนี้อยู่นะคือรหัสเก่าผมมีนะผมมีน้องอยู่นะครับ
花と酒を手に景色を堪能しようとしたが。
นะ แต่มันก็ยังไงอ่ะมันก็เอิม เอิมเอิมคิดยากเลยอ่ะ เอายังไงดีท่านผู้ชมเอายังไงดี เอายังไงอ่ะใครก็ได้ช่วยผมด้วย คือผมจะเปลี่ยนคือประเด็นคือท่านผู้ชมเว้ยคือประเด็นคือผมจะเล่นเป็นตัวละครนี้เว้ยเนี่ยคือผมจะเอามันเป็น ดี พี เอส เว้ยเนี่ยตัวละครเนี่ยจะเป็นดี
手合わせなら
พี เอส แต่ประเด็นคืออยู่ดีผมได้น้องเฉยเลยอ่ะแล้วแบบเฮ้ยผมคิดหนักเลยว่ะเอายังไงดีวะ
いつでも付き合おう。
โอ้โหแม่งคิดยากเลยอ่ะ อยู่ดีก็ได้ห้าดาวเฉย แบบงงมากเลยเอ้าแม่งได้ยังไงวะคือผมไม่มีการันตีไอ้ไอ้ทั้งนั้นนะครับ ซึ่งแน่นอนผมนั้นผมนั้นก็สุ่มไปแล้วแบบมีได้การันตีมาอีกหนึ่งเอ้ยผมได้จงหลีมาอีกหนึ่งตัวใช่ไหม นั่นแหละพอผมได้ใช่ไหมผมก็สุ่มไปอีกประมาณ
流通のために作られた船は港に止まる。
สิบ สิบสามรอบนะครับสิบสามรอบได้ห้าดาวอีกแยะ
だからリーウェは
ถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวก็คอยดูประวัติแล้วกันนะผมจะให้ดูประวัตินะอยู่ดีแม่งได้เฉยเลยอะโคตรงงไอ้เหี้ย
あらゆる富が沈着する場所だ。剣女万歳。
ได้เฉยก็เป็นไงก็เตะนะครับผมก็มีตัวละครการันตี ไม่เป็นไรอย่างน้อยเราก็มีตัวละครการันตีนะสิ่งที่ผมกำลังรอเนี่ยผมจะ ผมจะเก็บการันตีเอาไว้เอาเอาอายากะนะครับนะเป็นอายากะเลย ผมจะเก็บการันตีนะครับอยู่ดีก็ได้เฉยเลยโคตรดีนะถ้าใครชอบคลิปก็ต้องฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจครับเพื่อกลับลาก่อนสวัสดีครับ